สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Achin trip China ผมอาชินนะครับตอนนี้ผมอยู่ชนบทบ้านนอกที่จีนนะครับที่นี่มณฑลกวางสีจ้วงประเทศจีนภาคใต้ของจีนนะครับติดกับเวียดนามวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมเที่ยว หมู่บ้านที่อยู่ กวางสีนะครับ อยากให้ทุกคนรู้ว่าเออหมู่บ้านที่จีนอ่ะมันจะ เหมือนในหนังไหมหรือว่ามันต่างกันยังไงกับหมู่บ้านที่ไทยแล้วคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนอกแบบนี้เขาส่วนมากทำอาชีพอะไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไป ชมบรรยากาศหมู่บ้านกัน ตอนนี้เราอยู่หน้าหมู่บ้านนะครับก่อนที่จะเข้าไปชมบรรยากาศในหมู่บ้านอยากให้ทุกคนมาดูตรงนี้ก่อนนะครับผม ส่วนมากอ่ะ เห็นเขาเอารถมาจอดตรงนี้นะครับเพราะว่าในหมู่บ้านนี้ถ้าเราจะขับรถเข้าไปนะมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ แล้วก็ข้างหลังนะครับเป็นไม้ยูคาทุกคน เหมือนที่ไทยเลยครับที่ไทยก็ปลูกไม้ยูคาเหมือนกัน ตรงนี้นะครับเป็นแปลงผักสวนผักนะครับเขา ส่วนมากคนในหมู่บ้านแบบนี้นะครับบ้านนอกเขาจะปลูกผักกินเองนะครับ แบบใช้ชีวิตแบบพอเพียง แล้วข้างหลังนะครับเป็นภูเขานะครับข้างบนนะครับมีกังหันลมด้วยทุกคน นี่แหละครับ หมู่บ้าน แบบนี้ อยู่ในหุบเขาเหมือนอยู่ในหุบเขานะแล้วตรงนี้นะครับเป็น คลองน้ำนะแต่น้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตอนนี้ไม่ค่อยมีน้ำเลยครับ เดี๋ยวเราไป ชมในหมู่บ้านกัน ตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ายังมีคนเขาพักอยู่ไหม คือหมู่บ้านแบบนี้ส่วนมากเขาจะไม่ฉาบปูน ตกแต่งภายนอกนะครับเพราะว่า ผมว่ามีคนสงสัยยักแน่ว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ทำ เอ่อแต่งภายภายนอกบ้างให้มันดูสวยคือจริงๆอ่ะ มันเกิดจากเงินมากกว่านะปัญหามันอยู่ที่เงินนะ ทุกวันนี้เรามีบ้านหลังหนึ่งแบบนี้อ่ะ มันก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว เรายังไม่มีตังค์ที่แบบสามารถไปตกแต่งให้มัน ดูแบบ สวยหรูอะไรประมาณนี้นะครับ มีรถจอดอยู่หน้าบ้านด้วย นะครับบ้านหลังนี้นะครับสองชั้นเลยครับ ถ้าอยู่ใน บ้านนอกที่กวางสีนะแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีตังค์นะครับผม แล้วก็บ้านหลังที่สองนะครับ เขาก็ได้ตกแต่งภายนอกด้วยนะแต่ไม่ได้ทาสีนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมข้างหน้ากัน ตรงนี้นะครับผมเขาจะมีพวกป้ายโฆษณามาติดด้วยนะ แบบนี้นะการแต่งตัวแบบนี้เป็นชาวจ้วงนะครับผมชาวจ้วงจะมี การพูดภาษาเหมือน ภาษาไทยนิดนึงนะ ส่วนตรงนี้นะครับผม เขาเป็น ที่ประกาศมาช่วยเหลือคนยากจนนะครับของรัฐ เรามาดูก่อนว่ามันยังไง อันนี้เขาจะมีระบุชื่อด้วยนะครับแล้วก็ป้าไหนลำบากเขาจะมีแจกเงินด้วยเหมือนไทยนะครับผม เรามาดูว่าเขาแจกเงินเป็นแบบไหนได้ประมาณเท่าไหร่ ประมาณสองร้อยหกสิบหยวนสองร้อยหกสิบหยวนประมาณ เอ่อ หนึ่งพันสามร้อย บาทไทยนะครับผม บางบ้านเขาก็คนเยอะหน่อยก็ได้เกือบ ห้าพัน นะครับ แล้วตรงนี้ก็หกร้อยห้าสิบหยวนก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่านะครับเขาก็มีแบบแจกตังช่วยแบบคนยากจนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอีก มาทางนี้นะครับผมเพราะว่าบ้านยายจะอยู่ฝั่งนี้ ในหมู่บ้านแบบนี้นะครับก็สะอาดอยู่นะแต่ก่อนอ่ะมันเป็นทางลูกรังไม่ได้ดีเหมือนตอนนี้ แต่ตอนนี้เขาได้แบบ ทำบ้างแล้ว อันนี้คือบ้านที่เขายังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยบ้านเก่าแก่นะน่าจะมีสักอายุห้าสิบปีขึ้นไป แล้วก็ในบ้าน หมู่บ้านแบบนี้เขาก็ยังมีพวกไฟด้วยนะครับผม ตรงนี้คือหน้าต่างนะครับหน้าต่างมันไม่ได้ใหญ่มากทุกคนมันเล็กเพราะว่าหน้าหนาวอ่ะมันลมมัน เข้าไปนะครับ หนาวมากนอนไม่หลับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ก็ในบ้านนะครับ ในบ้านของคนอื่น เราไม่รู้จักนะครับเพราะว่าเราเพิ่งมาครั้งแรก ตรงนี้นะครับเขามา ปลูกผักเองนะครับผมปลูกผักกินเอง อยู่หลังบ้านเลยครับในหมู่บ้านแบบนี้ส่วนมาก เขาจะปลูกผักกินเองนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนผักนะทุกคน แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับเป็นบ้านหลังเก่านะครับดูแบบเก่าแก่มาก เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน บ้านแบบนี้อ่ะ เขาก็มีตังมาสร้างเนาะ ก็ดูแบบแข็งแรงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับไทยแต่ เดี๋ยวมันมีข้อเสียนะครับผม มีข้อเสีย ข้อเสียคือ มันหน้าต่างไม่ค่อยเยอะแล้วก็อยู่แล้วมันแออัดเหมือน บางทีผมรู้สึกเหมือนห้องขังอะ <laughs> ส่วนบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านยายนะครับ ยายของแฟนจะพักอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในบ้านกัน เรากลับมาแล้วครับ อันนี้คือบรรยากาศในบ้านนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้นะครับเอาไว้ตากเสื้อผ้าตอนนี้ยายใช้ชีวิตอยู่คนเดียว บ้านดูแบบเก่ามากแล้วครับมีห้าสิบปีขึ้นไปเห็นแฟนบอก แต่มาดูว่ายายเขาทำอะไร ยายทำ ผักดองนะทุกคน ซอนฉายใช่ไหม ซอนฉายใช่ไหม อันนี้คือผักดองนะครับทุกคน คนจีนชอบกินนะเอาไปผัดกับพริก อร่อยมาก คืออยากกินอะไร ยายก็ทำ ทำกินเองนะครับ แล้วเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับผม ฝั่งนี้คือ ที่เลี้ยงไก่นะครับไก่ที่ยายเลี้ยงไว้นะครับ เมื่อเช้าเดินมานะครับผมเห็นยายเขาสับพวกผักอยู่นะครับผม สับผักแบบละเอียดนิดนึงแล้วก็ให้ไก่กินนะครับ เนี่ยไก่น่ารักจังเลย ส่วนมากเลี้ยงไว้กินนะครับไม่ได้เลี้ยงไว้ขายนะครับ ทุกคนเคยเห็นตัวนี้ไหมครับผมข้างล่างมันเป็นบ่อน้ำนะครับ แต่ก่อนไทยก็มีใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่ไทยนะผมไม่ค่อยเห็นแล้วแต่ที่จีนก็ยังมีบ้างนะ แต่ก่อนถ้าอยาก กินน้ำนะครับ ยกเว้นไป เอาน้ำที่ไหลออกไหลลงมาจากภูเขาแล้วเราก็ยังสามารถขุดบ่อแล้วก็ เอ่อ ทำแบบนี้ได้นะครับ อันนี้มันคลาสสิกมากก็ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะน้ำแล้วก็ยังใช้ได้ด้วย ดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดู ที่อื่นกันนะครับ ต่อไปนะครับจุดต่อไปพาทุกคนมาดูห้องน้ำเพราะว่ามีคนแบบ ถามเยอะมากอยากรู้ว่าห้องน้ำมันเป็นแบบไหนเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำคร่าวๆนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำคือ สำหรับคนไทยนะ ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ดีนะ แต่สำหรับคนจีนนะทำไมเขา เอ่อยอมรับได้เพราะว่าตั้งแต่แต่ก่อนนะครับผมผมเกิดใน เอ่อเมื่อสามสิบปีที่แล้วประเทศจีนจนมากเลย ทั้งหมู่บ้านมีแค่ห้องมีห้องน้ำแค่ ที่เดียวนะครับเป็นห้องน้ำสาธารณะจนมากในบ้านไม่มีห้องน้ำเลยนะ ถ้าบางทีเราไปเข้าห้องน้ำ คิวเต็มเราก็ต้องวิ่งเข้าไปในป่านะทุกคนไม่ใช่พูดเล่นนะอันนี้คือเรื่องจริงผมเคยทำแบบนั้น คนในหมู่บ้านทุกคนเคยทำแบบนั้น เพราะว่าตอนนั้นมันลำบากจริงๆ แล้วก็ตรงนี้ มันเป็น ผักที่คุณยายเอามาสับให้ไก่กินนะครับเลี้ยงไก่แล้วก็ผสมกับพวก เอ่อเรียกว่าอะไร เศษข้าวอะไรต่างๆนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับให้ทุกคนดูหน่อยอันนี้คือ ห้องอาบน้ำนะครับผม ห้องอาบน้ำแล้วก็ ซักผ้าด้วยนะครับมีเครื่องซักผ้าด้วยนะครับ ข้างบนข้างล่างไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยตอนนี้คือขอให้มีก่อน เรื่องความสวยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาในห้องรับแขกแล้วทุกคน ห้องรับแขกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือโต๊ะกินข้าวนะครับเวลากินข้าวเราก็นั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ ส่วนข้างหน้านะครับก็ไม่มีพวกติดพวก เอ่อป้ายบรรพบุรุษหรือป้ายเจ้าที่นะครับผม เพราะว่ายายใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะเขาไม่ได้ อืม ทำงานแบบทำทุกอย่างแล้วตอนนี้ใช้ชีวิตแบบให้ มีความสุขก็พอ ไม่เหมือนป้าคนอื่น
现在已经不看电视了。
ส่วนตรงนี้นะครับมันเป็นทีวีนะทุกคนตอนแต่ว่าตอนนี้ แต่ก่อนทีวีมีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนจีนมาก ยิ่งยิ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วนะครับทั้งหมู่บ้านอาจจะมีแค่เครื่องเดียว เวลาถึงเวลาแล้วเขาก็จะ รวมตัวไปดูทีวีใน คน บ้านที่เขามีทีวีนะครับแต่ทุกวันนี้คนจีนไม่ค่อยดูทีวีแล้วเท่าไหร่แล้ว ส่วนมากเขาเล่นโทรศัพท์กัน ก็เหมือนที่ไทยนะครับ อาจจะไทยก็ยังมีบ้างแบบดูบอลอะไรประมาณนี้ แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นป้ายที่รัฐเขาเอามาติดนะครับ มันเป็นพวก ช่วยเหลือคนยากจนนะครับ ถ้าบ้านใครมีป้ายแบบนี้ติดไว้นะครับแสดงว่า บ้านนี้เขาไม่ค่อยรวยเคยจนมาก เขาจะมีแบบ ช่วยเหลือลงชื่อไปว่าเออ คนไหนเขารับผิดชอบด้วยเขาอาจจะมีพวก เอ่อเอาเงินมาแจกหรือว่ามี มีมาเยี่ยมบ้างแล้วก็ต่างๆนะทุกคน แต่ว่าเป็นความช่วยเหลือคนจนนะครับ แล้วข้างบนเขาเขียนว่า ถ้าชาติจะ ถ้าจะฟื้นฟูชาติ ต้องฟื้นฟูพัฒนาเศรษฐกิจบ้านนอกด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้คือห้องนอน ในบ้านนี้มีทั้งหมดสี่ห้องนอนนะครับ อันนี้ห้องนอนของยาย ส่วนตรงนี้นะครับ ปฏิทินนะครับผม อันนี้คือ ชนเผ่าจีนมีทั้งหมดห้าสิบหกชนเผ่านะครับ ชาวม้ง ชาว ชาวเย้า ชาวจ้วงต่างๆนะ เยอะมาก ถ้าถ้าบ้านเรานะครับ บ้านเราก็ปลูกข้าว ปลูกข้าวโพดอะไรต่างๆ ถ้าเราเก็บเกี่ยวได้แล้ว เอ่อ เอากลับมาก็เอาไว้ข้างบนนะครับ เอาเก็บไว้ข้างบน เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปดูบรรยากาศ ข้างบนก่อนนะครับ อันนี้คือบันไดนะ บันไดมันเหมือนนานแล้ว บางทีรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว ส่วนอันนี้คือชั้นที่สองนะทุกคน ชั้นที่สองเขาไม่ได้เอาปูนมาทำ เขาเอาดินเหนียวมาทำนะครับ ข้างล่างเขาเป็นไม้รองอยู่ บางทีรู้สึกอันตรายนะ บรรยากาศข้างบนจะเป็นแบบนี้ทุกคน อันนี้ถือว่าเป็นชั้นที่สอง เก็บของนะครับ แล้วตรงนี้เขาเอาไว้เก็บของนะตอนนี้ ยายอยู่คนเดียวไม่ค่อยขึ้นมาข้างบนแหละ มันไม่สะดวกนะครับ ตรงนี้มีเตียงด้วย แต่ก่อนป้าคนจีนนะนะ มีคนพักอยู่เยอะ ห้าคนสิบคนธรรมดานะ แต่ห้องบ้านมันเล็ก บางทีไม่ค่อยไม่พอใช้เขาก็มีแบบ เอ่อ นอนข้างบนบ้าง หรือว่านอกห้องบ้าง ล็อบบี้ห้องล็อกขับบ้างนะครับ ข้างบนนะครับ เป็นหลังคาดินเผาเขาเอาไม้มาเป็นเสานะครับ มันดูแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ประมาณห้าปี เราต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นไม้เหมือนกันนะครับ
吃饭了，不要播了。
มันอันตรายนะครับ ถ้ามันหัก มันจะล้มนะครับ แต่ก่อนมีแต่ไม้เขาไม่มีพวกเหล็กแล้วก็ปูนอะไรมาทำด้วยนะครับ จากที่นี่ลงมองไปนะครับ บรรยากาศในห้องรับแขกจะเป็นแบบนี้ พาทุกคนมาดูห้องนอนหน่อยครับ ห้องนี้ผมเมื่อคืนผมนอนอยู่ห้องนี้นะครับผม แล้วก็ในห้องจะเป็นแบบนี้นะครับ มีพวกหมวกอะไรแขวนไว้ตรงผนังนะครับผม ตรงนี้ ตาช่างครับผม ตาช่าง แบบนี้ก็ยังมีเลย แล้วก็จะมีพวกของเก็บต่างๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้คือถั่วแดงนะครับทุกคน เรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งนี้ อันนี้คือใบพัด แต่ก่อนร้อนครับ ไม่มีแอร์หรอก เขาก็ใช้อันนี้กันแหละ พัดลมก็มี ไม่ค่อยมีใครมาพักในห้องนี้นะครับ นานๆจะมีคนกลับมาครั้งหนึ่ง อันนี้คือบรรยากาศในห้องนอน อันนี้คือห้องครัวนะครับ ประตูของห้องครัว อันนี้คือปิดเปิดที่หลังนะครับ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ห้องครัว ดูในห้องครัวทำให้เรานึกถึงเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ ประเทศจีนมันก็เป็นแบบนี้นะครับ มุมนี้เลยครับผม เขาสร้างเตาแบบนี้ไว้ แล้วก็หุงข้าวทำกับข้าว ใช้อันนี้ อันเดียวกันนะครับ ทุกคนนี่แหละครับ บรรยากาศบ้านนอกของจีนนะครับ คนจีนที่ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอก ลักษณะก็ประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็คนในหมู่บ้านแบบนี้ส่วนมากเขาทำงานอะไร ส่วนมากเขาไปเอ่อปลูกอ้อย ไม่งั้นก็ตัดอ้อย ปลูกข้าวต่างๆนะครับ ไม่มีแบบเอ่อ งานที่ไปทำประจำอยู่ข้างนอกนะ เพราะว่าในที่นี่นะครับ ห่างจากตัวเมืองมันไกล แล้วก็เหมือนอยู่ในหุบเขาด้วย เขาก็ส่วนมากวัยรุ่น วัยรุ่น วัยหนุ่มสาว เขาจะออกไปทำงานในเมือง คนที่ยังอยู่ในบ้านนอกแบบนี้นะ ก็เป็นคนที่อายุมากแล้วครับ อายุ สี่สิบห้าสิบ ขึ้นไปแล้ว มีแต่คนแก่นะครับ